เจ็บท้องเจ็บท้องพี่ใครฆ่าแม่
แม่แม่ยังไงแม่ใครใครแม่เรียกใครเรียกน้ำเพชรแม่เรียกน้ำเพชรแม่เร็ว
ลูกจะไหลแล้วแม่โอ๊ย โอ้โห โอ๊ย
เร็ว
ค่ะแม่ฝากให้น้องบีเอ็มขอบคุณนะคะแม่
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่น้องพีเอ็มคือใครเพียงมึงบอกมึงไม่เคยมีลูกน้องพีเอ็มคือใคร
ลูกบิ๊กมัน
ร้องเพราะเพราะร้องเพราะเพราะ
ไม่เอาอีกแล้ว
ไป ก่อนเบลลี่จะออกมึงก็บอกไม่เอาอีกแล้ว เล่นเสียงหน่อยอีเพียง เอาพอดีอย่าน่ารำคาญมากสิ
ไม่รู้น่ารักจังเลยไม่รู้มีขนด้วยมีขน ขอโทษ
อะไรของมึงเนี่ย ดีนะกูเป็นไปแล้วอ่ะ กูมีภูมิต้านทาน
อุ้ยลูกร้องใหญ่เลย
นี่แล้วต้องมาฮีตรงหน้ากูด้วย
แต่เงียบๆเลยจะกล่อมลูกก่อนนะ
เออกล่อมลูกไปเออเอานอนไป
เบาๆนะคะอย่าเสียงดังนะพี่อย่าเสียงดังนะคะเบาๆเบาๆจะกล่อมลูกจะกล่อมลูกให้เบาๆเบาๆเบาๆอย่าเสียงดัง
มีมึงคนดังอยู่คนเดียวเนี่ยนะ
จะไปรู้ไหมเล่าไม่เคยท้องมาก่อนนี่
เอ้ยไม่เคยท้อง
เออ
พอไหมเลยที่จอดรถอะกี่รถนั่นละมึงอะ เออ
เอาในเรื่องสิ
เออเอาเนี่ยมึงไม่มันอาจจะเป็นเพราะว่ามึงเดิน้มาระยะทางไกลมันมันอาจจะจุกท้องเสียดท้องก็ได้นะมันอาจจะจุกท้องเสียดท้องก็ทำให้มึงเป็นแบบนี้ได้มีอาการอย่างนี้นะเดี๋ยวเดินไปหน่อยเนี่ยไปเจอโรงพยาบาลให้หมอเขาตรวจว่าเป็นอะไรแล้วเราก็ถือโอกาสฝากท้องกับหมอเขาไว้เลยแล้วพอครบกำหนดเก้าเดือนเราก็มาเอาท้องคืน
โอ ย โอ้ เฮ้ย พี่จะบ้าหรือไงฝากท้องเขาไม่ได้ฝากอย่างที่แกว่าฝากท้องเนี่ยหมายถึงแล้วต้องคอยไปโรงพยาบาลที่หมอเขาตรวจให้
อ๋อ
ใช่
มึงไม่เคยแน่นะ
ไม่เคยอะฟังมาอีกทีนึง
เหรอก็เดินไปอีกหน่อยนะเดี๋ยว
โรงพยาบาลอยู่ไกลไหมเล่า
ก็จะนิดเดียวสามสิบโล
โอ้โห เออพี่คุณจริงที่แกว่าแหละ
ทำไม
ฉันท้องใหญ่แล้วใช่ไหมล่ะ
เออ
เดินมาก็ไกลมันคงจะเสียดท้องเอาไปไปไปอีกหน่อยเดี๋ยวเผื่อถึงโรงพยาบาลค่อยให้หมอเขาดูให้ฉันก็แล้วกันว่าโอ๊ย
เออ เออไป อ้าวเป็นอะไรเพียง
โอ๊ย พี่จวน
เป็นไง
โอ๊ยเจ็บท้องเจ็บท้องพี่
เอาขึ้นบนเลยขึ้นบน
ใครคะใครฆ่าแม่โอ๊ย
เอาแล้วแม่แม่ยังไงแม่ใครใครแม่เรียกใครเรียกน้ำเพชรแม่เรียกน้ำเพชรแม่เร็ว
โอ๊ย ลูกจะไหลแล้วแม่โอ๊ย โอ้โห โอ๊ย
เร็วน้ำเพชร คลอดเลยคลอดเลยเพียงคลอดเลย
ขอบคุณนะคะแม่ ค่ะแม่ฝากให้น้องบีเอ็มขอบคุณนะคะแม่
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่น้องพีเอ็มคือใครเพียงมึงบอกมึงไม่เคยมีลูก น้องพีเอ็มคือใคร
ลูกบิ๊กมัน
อ๋อลูกไอ้บิ๊ก
เออ
และเมียบิ๊กคือใคร
เอาเรื่องจริงหรือเรื่อง
ไป
โอ๊ยพี่จวน
ไป
โอ๊ยพี่จวนเจ็บท้องไม่ไหวแล้วฉันว่าคลอดแน่ๆเลยเนี่ย
มัน ปวดยังไงแล้วมันปวดยังไง
โอ๊ยฉันก็บอกแกไม่ถูกเหมือนกันนะ
มันปวดแบบทวงทวงไหม
ปวดไงทวงทวงอ่ะ
ก็ปวดแบบต่ำลงต่ำลงไง
เออนั่นแหละอย่างที่แกว่าเลยเก็บไปตามบ่อน้ำแยมาก่อนแล้ว
ก็ถามเนี่ยเคยออกลูกเลย
โอ๊ย
หมอ
โอ๊ยพี่จวน
หมอจ้า
โอ๊ยพี่เจ็บท้องไม่ไหวแล้วพี่
อีเพียง
โอ๊ย
หมอเหวอไม่อยู่เรามาดูหนีมาดูลิเกหมดเลยเพียง
โอ้ แกพูดจริงเหรอเนี่ย
เราต้องช่วยเหลือกันเองแล้วอะไรเพียงเอ้ย มาเอา
แกจะทำอะไรเนี่ย
ทำไม
แกจะผูกคอตายหนีฉันหรือไง
โอ้ยอีเพียงกูทำอย่างนี้เนี่ยกลัวพากมามึงเนี่ยมามาให้มึงเนี่ยจับดึงแล้วก็เบ่งเด็กมันถึงจะออกมึงเข้าใจไหม
โอ้ย โอ้ ย
ไม่มีไม่มันมีที่ช่วยทุนแรงนะ
มันออกแน่นะ
เออมันออกแน่ละเดี๋ยวกูนับหนึ่งสองสามช่วยกันดึงช่วยกันเบ่งเด็กก็ออกนะแต่ว่าดึงเบาๆนะ
เออ โอ้ย ทำไมอ่ะ
มันเป็นไม้แปรหน้าสามอาจจะหักได้เอาจ้ะหนึ่งสองสาม
ฮึบ
สองคนช่วยกันเบ่งไม่ออกก็แย่แล้วเว้ย เอาไหมหนึ่งสองสาม
โอ้ย ฮึบ
อีเพียง
จ๋า
จวนยัง
ยังเลยพี่
กูจวนแล้วนะ
จะไม่ลงออกแกจะออกแรงได้ไงอ่ะ
เออจากนั้นมึงรีบออกมาก่อนกูเลยถ้ากูออกมาแล้วเหม็นฮึบ
โอ้ย
เอาหนึ่งสองสาม
ฮึบ
เออเบา โอ้ยอีเพียงกูตายซะมั้ง
โอ้ย พี่จวนไม่ได้เรื่องเลยแกไม่ออกอ่ะ
เฮ้ยอีเพียงเว้ยแต่กูลืมนึกไปเว้ยนะนะ
โอ้ย
ลูกลิเกเนี่ยก็มันจะออกมาได้อีแม่มันต้องร้องอะไรต่ออะไรสักหน่อยหนึ่งอะ
โอ้ย ร้องอะไรร้องไม่เป็นหรอก
เอาก็อย่างเช่นว่าปวดท้องร้องคางเป็นแค่ลังเห็นที่ต้องตายแน่ๆ
เอองั้นแกร้องเดี๋ยวข้าเบ่งเอง
เฮ้ยกูร้องไม่ได้กูไม่ได้ท้องอย่างมึง
โอ้ยพี่จวน
อ๋อ
ไม่ไหวแล้ว
เอาเลยเอา ดึงแล้วก็เบ่งนะ
หัวออดโอ้ย โอ้ย
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ย
อีเพียง ไอ้รัดคอกูหมดแล้ว
โอ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะก็ปวดท้อง
ไอ้กระเดือกจะขึ้นมาลิ้นแล้วเนี่ยเอา
โอ้ย
ร้องเพราะเพราะร้องเพราะเพราะ
โอ้ ย ไม่เอาอีกแล้ว
โอ้ไม่เอาอีกแล้วไป ก่อนเบลลี่จะออกมึงก็บอกไม่เอาอีกแล้ว
หัวออดโอ้ยโอ้ยดิ
เอา
ปวดสุดเหลือจะเหลือลิ้น
เอา
โอ้ยไม่ปวดแทบสิ้นเสียงสั่น
เล่นเสียงหน่อยอีเพียง
โอ้ยปวดเหมือนใจ
เอาพอดีอย่าน่ารำคาญมากสิ
ปวดเหมือนใจจะหลุดปวดเสีย
เออ
จนสุดกำลัง
มาแล้วครับ ใครอะ
ตัวส่งมา
ฮะ
ส่งมา
ลงมา
อืม
ตำรวจ
อ่า ไม่ใช่ส่งมายาบ้าอย่างนั้น ไอ้กูถามจริงพี่เต๋า
ตัวอะไร ฮะ
กูได้ค่าตัวเท่าไหร่คืนนี้
เดี๋ยวให้เพิ่มให้เพิ่ม
สามตัวแล้วนะ
ให้ตัวละให้ตัวละห้าสิบ
ตัวละห้าสิบ
เออ
แดดแดดแดด
สองร้อยห้าสิบ
แดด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 
เออ
เอาวางไว้ตรงไหนนี่
แบบไอ้ มาแหวกเวิร์กอะไรกัน
ก็คนออกลูกก็ออกตรงนี้ไงบ้านพ่อออกตรงหูไง กูผิดตรงไหนเนี่ย
ก็วางให้มันดีๆมันสมมุติขึ้นมาก็วางตรงไหนก็ได้
อ่าวางตรงนี้แล้วกัน
เออตรงนั้นเนี่ยเออ
ไปแล้ว
ไปแล้วไง
อยู่ทำไมเราสามตัวแล้วเนี่ย มีใครนี่แล้วบอกน้องมึงนะเลิกคลอดได้แล้วนะ
ทำไมอ่ะ
สามคนแล้ว
ก็สามคนแล้ว
ผ่าคลอดเนี่ยได้แค่สามคนหมอบอกคุณน้ำเพชรครับถ้าคุณน้ำเพชรมีลูกคนที่สี่อีกต้องผ่าออกหลังแล้วนะครับทีนี้
<laughs>
ไม่ได้แล้วนะพอแล้วนะ
เออเป็นหลังคนที่สาม
เออแล้ว หางานก็มีทุกวันเอาเวลาไหนไปทำลูกกันวะ
ทำไม อ้าว
กูสงสัยมากเลยเนี่ยตั้งแต่เมียกูแล้ว
ก็ตอนกลับบ้านไง
ไม่ใช่แต่กูเนี่ยไม่ค่อยอยู่บ้านเนี่ยงานมีทุกวันแม่ลิเกสอนรามจองข้ามปีงานเต็มเดือน
เออ
ไอเราพอเล่นแถบนี้แถบเหนือใช่ไหม
เออ
เราก็มาค้างเลยทีเจ็ดวันแล้วกลับบ้านที
เออ เออ
ไม่อยู่บ้านแต่กลับไปเมียทองเนี่ยแปลกนะเอา
เออ
ไม่ไม่รู้เป็นอะไรเนี่ยเคอรี่กับยามเข้าบ้านกูจังช่วงนี้
นั่งซักผ้าแล้วเด็กมันวิ่งเข้าไปมั้ง
อะไรนะ
นั่งซักผ้าแล้วเด็กวิ่งเข้าไปมั้ง
ตีไอเด็กบ้าไม่เอากระมังเข้าไปด้วย
แน่ไปแล้วก็เชื่อกูอีกโดนใคร
แกวเมียกูตายแน่
ใครเขาขวักเลย
ใครครับเนี่ย
ครับ เรียกจังเลยตังก็ไม่ให้ เรียกแต่พืช <laughs> เนี่ยสีสันสีสัน ขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่เพียงยังไงล่ะมึงอะ อะไรฮะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเกรงใจ เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ซื้อโซดา ดูหน่อยดิดูหน่อยดิ เดี๋ยว รู้แล้วอีเพียงท้องกับใคร ท้องกับม้า เห็นหลงไปโทษพ่อเขาจะเป็นแทบตาย เออถึงว่าออกยากออกเย็นจังเลยแก ก็เนี่ยดูสิเนี่ยตะปุ่มตะป่ำเยอะเลยแม่ เออถูลู่ถูกัง
จวน
อืม
พี่จวนลูกฉันคลอดหรือยังเนี่ย
เออ พอแล้วพอแล้ว
จริงเหรอพี่
เออ ไงบ้าง
ลูกฉันแข็งแรงดีใช่ไหม
โอ้ยแข็งแรง อ่ะท่าทางจะวิ่งเร็วด้วย
และลูกของเพียงใจเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะพี่
กูก็ไม่รู้ตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ย ยังไม่ได้ดูเลยเห็นแต่หน้า
ลูกฉันเป็นคนนะทำไมแกเรียกเป็นตัวเล่า
ลิเกมันก็เรียกเป็นตัวเท่านั้นแหละลิเกอะ
แล้วลูกเพียงใจ หน้าตาเหมือนใครอะพี่
ฮะ
หน้าตาเหมือนใคร
กูว่าไปทางข้างพ่อมันว่ะ โอ้สายไปแม่นซะเยอะเลย
แล้วพี่รู้แล้วเหรอว่าใครเป็นผัวของเพียงใจน่ะ
ตอนตอนแรกก็ไม่รู้หรอกพอลูกมึงออกมาแล้วมันชัด
แสดงว่าลูกฉันมันต้องหน้าตาน่ารักแน่ๆเลย
ชัดเจน
ฉันอยากเห็นหน้าลูกฉันขออุ้มลูกหน่อยนะพี่
เออไม่ไม่ได้ก็ยังไม่ได้ล้างตัวลูกมึงเลยมึงก็นอนพักไปก่อน
ทำไมจะอุ้มไม่ได้ล่ะ
เพราะทำไมเราก็มึงยัง
นี่มันลูกฉันนะพี่
ก็มึงยังไม่แข็งแรงไปอุ้มเดี๋ยวมันหลุดมือทำไงเรา
ฉันอยากกอดลูกให้ชื่นใจ ฉันจะได้ให้ลูกกินนมฉันด้วยฉันขออุ้มลูกหน่อยนะพี่จวนนะ
เอ้ย
พี่จวน แกไม่ต้องมาบ่ายเบี่ยงเลย แกทำแบบนี้ แสดงว่าลูกฉันมันต้องหน้าตาน่าเกลียดแน่ๆเลยใช่ไหม พี่ถึงไม่ยอมให้ฉันดูหน้าลูก ถึงลูกที่จะเป็นยังไง มันก็เป็นลูกฉันนะพี่จวน ฉันอุ้มท้องมาตั้งเจ็ดเดือน ฉันจะรังเกียจลูกฉันได้ยังไงล่ะพี่ ขอให้ฉันกอดลูกให้ชื่นใจหน่อยนะ ชีวิตฉันไม่เหลือใครแล้วนอกจากพี่กับลูกฉันนะ
เอาเอาเอา อย่างนั้นมันก็ลูกมึงเว้ย กูจะปิดบังมึงได้อีกนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้อ่ะเอาไปเลี้ยงเอง
มา
เนี่ยลูกมึง
ฉันขออุ้มลูกหน่อยลูกฉัน ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกฉัน
เพียง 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 โอ้ พูดอะไรไม่ค่อยจะฟัง กูไม่ให้ดูแต่จะดู พอดูแล้วเป็นยังไง ดูแล้วมึงก็เป็นอย่างเงี้ย กูพี่มึงนะ กูน่ะหวังดีกับมึง กูช่วยมึงช่วยชีวิตลูกมึง กูพูดอะไรมึงก็ฟังกูบ้างสิวะ มึงลุกขึ้นมาอยู่นี่นะ ไอ้เดี๋ยวไปซ้ำแม่งซะนี่ ลุกเลย
พี่จวนแกอยู่ไหนพี่จวน พี่จวนแกช่วยฉันด้วยทำไมแกใจร้ายแบบนี้
กูใจร้ายอะไรกับมึง
ฉันให้แกเอาลูกมาให้ฉันแกไปเอาตัวอะไรมาไปให้พ้นเลยลูกฉันอยู่ไหน
ก็ลูกมึงเนี่ย
ลูก ไม่จริงอะ ลูกฉันจริงๆหรอพี่
เออ
นี่มันเวรกรรมอะไรของฉันนะ ทำไมชีวิตฉันถึงได้เป็นแบบนี้ ฉันมีลูกลูกฉันก็เกิดมาไม่เหมือนกับคนอื่นเขา มันเวรกรรมอะไรของฉัน จวน ลูกเหรอ โอ้ยลูกน่ารักจังเลย ไม่รู้มีขนด้วยมีขน ขอโทษ
อะไรของมึงเนี่ย ดีนะกูเป็นไปแล้วอ่ะ กูมีภูมิต้านทาน
ลูกน่ารักจังเลยอุ้ยดูสิแกดูเนี่ยอุ้ยอุ้ยลูกลูกเพียงใจนะเนี่ยมีหูต่างๆด้วยนี่นี่มีปากมีปากเนี่ยโอ้ยไม่ต้องฉีดฟิลเลอร์เลยลูกน่ารักจังเลยอุ้ยลูกจ๋าเลยเอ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 
เออ
เอเอ เอ ไม่ดู ทำไมลูกไม่ร้องเลยอะลูกจะไม่ร้องต่อไปต่อไปลูกจะต้องเป็นใบ้เป็นใบ้พูดไม่ได้แน่เลยเหรอลูกแม่
มันไม่ร้องก็ดีแล้วพ่อแม่จะได้มีเวลาหากิน
อุ้ยลูกร้องใหญ่เลย
นี่แล้วต้องมาฮีตรงหน้ากูด้วย
ลูกร้องใหญ่เลยโอเอโอเอโอ
ไปร้องตรงอื่นด้วยไป
แกเงียบเลยจะกล่อมลูกก่อนนะ
เออกล่อมลูกไปเออเอานอนไป
เบาๆนะคะอย่าเสียงดังนะพี่อย่าเสียงดังนะคะเบาๆเบาๆจะกล่อมลูกจะกล่อมลูก เฮ้ยเบาๆเบาๆเบาๆอย่าเสียงดังเถอะ
มีมึงคนดังอยู่คนเดียวเนี่ย
เบาๆนะคะเบาๆโอเอโอเอ เอ แมวเมียวเอ้ยขึ้นไปไข่บนยอดตาล
เอาอีเพียง
อะไร
ไปร้องผิดแล้ว
แกจะให้ฉันร้องไงเรา
มันต้องร้องอย่างหนึ่ง
ร้องไง
นกเอียงเอ้ย แย่เขี้ยวยิงฟันนี่
นกบ้านแกมีฟันไง
อ่ะแล้วแม่มอเตอร์การจะไปไข่พระยอดตาลได้ไง
แกเงียบๆไปเลยจะกล่อมลูกแล้วโอ้
มึงพูดอยู่คนเดียวเนี่ย
โอ้ไม่ต้องร้องนะคะลูกชาวชาวของแม่ลูกชาวชาวยังไม่จะกล่อมนะคะโอ้ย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 
มึงกล่อมหรือมึงปลุกเนี่ย
โอ้ย เออ
อ่าหลับหลับพร้อมลูก
เออ
หลับพร้อมลูกหลับก็โอ้โห สบายเจริญ ปัญหาสังคมดีแก นะ